สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่ที่จังหวัดภูเก็ต วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่อำเภอเมืองภูเก็ตซึ่งสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติงบประมาณให้จังหวัดภูเก็ตดำเนินการก่อสร้างอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ตแห่งใหม่ทดแทนอาคารศาลากลางหลังเก่าที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีเนื่องจากมีสภาพคับแคบและไม่เพียงพอต่อการให้บริการประชาชน โดยจังหวัดภูเก็ตดำเนินการก่อสร้างในพื้นที่ศูนย์ราชการจังหวัดภูเก็ตตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กแบบจัตุรมุขสูง ห้า ชั้น รูปแบบสถาปัตยกรรมชิโนยูโรเปียน โดยก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการประชาชนแล้ว ในการนี้ทรงปลูกต้นประดู่ซึ่งเป็นไม้ประจำจังหวัดภูเก็ตที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานกล้าไม้มงคลแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเนื่องในงานรณรงค์โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตโดยมีราษฎรจากพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดภูเก็ต ราษฎรจากจังหวัดใกล้เคียงอาทิ จังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงา และจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงราษฎรพื้นเมืองที่มีเชื้อสายเปรานากัน ต่างมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ตลอดสองฝั่งถนนบริเวณศาลากลางจังหวัดภูเก็ต ที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน และต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญอย่างพร้อมเพรียง โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขในจังหวัดภูเก็ตออกหน่วยให้บริการด้านสาธารณสุขดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จรวมทั้งมีเจลแอลกอฮอล์และพิมเสนน้ำพระราชทานรวมถึงโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงแก่ราษฎรด้วย จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินจากศาลากลางจังหวัดภูเก็ตถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตอำเภอถลางเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับยังกรุงเทพมหานครโดยมีกองทหารเกียรติยศข้าราชการทหารตำรวจเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรในโอกาสวันชาติของสหพันธรัฐรัสเซียและในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียในโอกาสวันชาติของสหพันธรัฐรัสเซียซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า พณท่านนายวลาดิมีร์ปูตินประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียกรุงมอสโกในโอกาสวันชาติของสหพันธรัฐรัสเซียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวรัสเซียสืบไป ประเทศไทยและสหพันธรัฐรัสเซียมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่แน่นแฟ้นมายาวนาน ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจและความเคารพยกย่องซึ่งกันและกันความสัมพันธ์ดังกล่าวจะเป็นส่วนสำคัญของความพยายามร่วมกันเพื่อสร้างเสริมความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนในทุกๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าเทคโนโลยีและการเกษตรเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า พณท่านนายเฟอร์ดินานด์ โรมูอัลเดส มาโคส จูเนียร์ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของประเทศและประชาชนชาวฟิลิปปินส์ ประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสัมพันธ์ที่มีมายาวนานกับสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นมิตรประเทศที่ใกล้ชิดทั้งยังตระหนักถึงคุณค่าของความเป็นหุ้นส่วนที่ดำเนินต่อเนื่องมาโดยตลอดกับสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบการดำเนินงานของอาเซียน ประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างประเทศในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการติดต่อสัมพันธ์ระหว่างประชาชนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาและประโยชน์สุขร่วมกันแก่ประเทศของเราและประชาคมอาเซียนอีกด้วยพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงาน สี่สิบ ปีทวีสุขมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมิทรงเปิดงาน สี่สิบ ปีทวีสุขมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนจัดขึ้นในโอกาสที่มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ก่อตั้งครบ สี่สิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อรำลึกถึงการก่อตั้งมูลนิธิในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นประธานก่อตั้งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนตามคำกราบทูลเชิญของหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกผู้ประสานการก่อตั้งปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานที่ปรึกษามูลนิธิและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงเป็นประธานมูลนิธิมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนผู้ด้อยโอกาสให้มีความรู้คู่คุณธรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ซึ่งตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมามูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนได้มอบทุนการศึกษาแก่เยาวชนไปแล้วกว่า สามหมื่นสองพัน ทุนและติดตามดูแลแก้ไขปัญหาต่างๆของเยาวชนและครอบครัวผู้รับทุนอย่างใกล้ชิดช่วยเสริมสร้างให้สถาบันครอบครัวเกิดความเข้มแข็งและห่างไกลจากยาเสพติดได้อีกทางหนึ่ง
ผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่ญาติของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ที่บ้านเลขที่ หกหกแปด ถนนโชคสมาน ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของสิบตำรวจโทพิจักรบัวแก้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดรักษาความปลอดภัย สถานีรถไฟนาประดู่ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ขณะปฏิบัติหน้าที่ บริเวณป้อมกั้นทางรถไฟถนนเพชรเกษมสาย สี่ศูนย์เก้า หมู่ที่ หก ตำบลนาประดู่ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของสิบตำรวจโทพิจักรอย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกพระกริ่งและพระชัยวัฒน์อายุวัฒน์และมังคลาภิเษกเหรียญพระรูป เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกพระกริ่งและพระชัยวัฒน์อายุวัฒน์และมังคลาภิเษกเหรียญพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งประธานพระอนุญาตให้วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจัดสร้างพระกริ่งและพระชัยวัฒน์เป็นรุ่นที่สองเพื่อสมนาคุณผู้โดยเสด็จพระกุศลสร้างและตั้งกองทุนสถานปฏิบัติธรรม สมเด็จพระสังฆราชอัมพรมหาเถระ เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา การสาธารณูปการ และการสาธารณสงเคราะห์ โดยได้ประทานนามรุ่นพระกริ่งและพระชัยวัฒน์ว่าอายุวัฒน์มีความหมายว่าพระกริ่งและพระชัยวัฒน์แห่งการเจริญพระชนมายุวัฒนมงคลเป็นมงคลนามสอดคล้องกับพุทธลักษณะของพระกริ่งและพระชัยวัฒน์ที่เป็นรูปพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า บรมครูแห่งโอสถรักษาโรค ประทับขัดสมาธิเพชร พระหัตถ์ขวาแสดงภูมิสปรสมุทราอย่างมารวิชัย พระหัตถ์ซ้ายแสดงทยานมุทราหงายบนพระเพลา ทรงหม้อโอสถไว้ในพระหัตถ์เพื่อปลดเปลื้องสรรพสัตว์ให้ปลอดพ้นจากโรคันตรายทั้งกายและใจให้ผู้บูชาเจริญอายุวัฒนะปลอดพ้นจากอวิชชา มีปณิธานมุ่งสู่พระนิพพาน ประกอบด้วยพระบูชาหน้าตักห้านิ้ว โลหะผิวรมดำ และพระกริ่ง พระชัยวัฒน์เนื้อทองคำ เงิน และนวโลหะ และครอบน้ำพระพุทธมนต์ถวายในบรรจุพระกริ่งเนื้อนวโลหะ รวมถึงพระพุทธวรายุวัฒศาสดา ขนาดหน้าตักเก้านิ้วและห้านิ้วผู้สนใจติดต่อบริจาคโดยเสด็จพระกุศลได้ที่อาคารผู้ชงประธานวิทยาสิทธิ์หนึ่ง วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม โทรศัพท์ ศูนย์ สอง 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 สาม เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 สาม เก้า สอง สอง และ ไลน์ Official Account แอท อายุวัฒน์
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณปิยณีเทียมอมพรและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ